แล้วมงคนปลามาจากในป่าครับพี่น้อง
มาหับแน่บอย
คนป่า คนป่าไปหาอย่างมา
ทำให้นั่งหนักเลย
ปื๊ด ไปหาหน่อไม้มา
เฮ็ดดอกไงเบิ่งหายปอเบิ่ง
เฮ็ดยังเฮ็ดปวกบ่นี่
ปวกครับ
แม่นเฮ็ดปวกบ่ ปื๊ดดอกเดียว
ปิ้งตำแจ่ว
ตำเจียวปื๊ดได้เฮ็ดปวกดอกมันไงนึง
มาตื่นปิ้งตำแจ่วเนาะ ดอกไงบ่พี่น้อง
ข้างหน้า
มันบ่มีหมู่บ่แม่นจ้ะ เอาบ่มี
ปื๊ดได้ดอกไง คือบ่เห็นดอกตูมมันเนาะ
เนาะ ตองคือสิทำพี่สอบเขาจะก็ไปหา
หน่อไม้แม่หามาได้
น้อยดีในจอยผู้คนทางน้ำ มาส่วนแต่อันนี้นะ
เฮ็ดปวก เฮ็ดปวกฝนบ่
ปวกฝน
ที่
ปวกค้างออก
โอ้
เฮ็ดยังไงเว้ย
เทมึงกันนะได้หลายปานใด
นี่ยังมาห้อง ยังมาห้องอยู่ เทลงหาลูก เทลงลูก
เทลงเลยจังได๋ก็ล้างคือเก่า
เลี้ยงก็ล้าง
เดี๋ยวค่อยควานให้
เออ มันจะไหนควานหายใจ เอาเงินมาปอกให้
หน่อไม้
ไฟต้ม
ได้เฮ็ดปวกความ หาค่าเดียวครับ
อันนี้ปิ้งด้วยตำแจ่วแซ่บ
นี่ปิ้งตำแจ่วบ่ ดอกเดียวกับตำแจ่ว ได้
พริก
อันนี้เฮ็ดอิหยังอาจารย์
เห็ดกอ
เฮ็ดกอบ่
เห็ดกอขาวกับกอแดง
โอเคครับแม่ไปหาหน่อไม้มา แม่หน้าดำคล้ำเครียด โอเคสวัสดีครับ
บ๊ายบาย สามารถลูกไปปอกต้มซึม